คุณรู้ว่าการที่จะได้ตัวผมมาร่วมงานไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ย ผมมีพยานมากมายยืนยันได้ว่า มีหลายพรรคและเป็นพรรคใหญ่ด้วยที่ต้องการตัวผมอะ แต่ผมไม่ไปเท่านั้นเอง มีงบให้ผมใช้ไม่อั้นมีเงินเดือนให้ทุกเดือนมีงบสนับสนุน มีกองทุนส่วนตัว ผมสามารถตั้งทีมงานจ้างลูกน้อง ลงไปลุย ผมยังไม่เอาเลย แต่ผมเลือกมาอยู่กับพรรคจนๆเนี่ยนะ ดังนั้นความคิดที่ไม่สร้างสรรค์อย่าได้พิมพ์ลงมาครับมันน่ารำคาญ ผมจะทำให้คุณดูไงว่าวันนี้ ความรู้การศึกษามันสำคัญกว่าเงิน หลายคนไม่มีความรู้มีเงินก็รักษาไว้ไม่ได้ แต่คนมีความรู้เขาสามารถเสกเงินจากอากาศได้ ผมกำลังจะทำเรื่องนี้มันโคตรยิ่งใหญ่ประเทศเราไม่ได้มีเงินเยอะนะ ถ้าคนไทยคิดตามจะได้รู้เลยว่าการเลือกมาร์คพิทบูเนี่ย เขาทำงานภายใต้ข้อจำกัดได้ แต่ดูอีอิงไง ถลุงเงินไป 5,000 กลับมาบ้าง ใช้เงินไม่เป็นไงมันเกิดมามันก็รวยแล้วไง แล้วดูมันถลุงเงินไปแล้วได้อะไรมาบ้าง งานสงกรานต์มึงได้อะไรมาบ้าง มึงไม่ต้องใช้เงินเขาก็จัดกันได้ งานสงกรานต์ประเทศไทยสนุกทุกปี รัฐบาลไม่ต้องเสือกก็ยัง จัดกันได้ งานไหลบางแสนไหลมาตั้งแต่จังหวัดตราดมาจันทบุรีมาระยองมาชลบุรีเขาก็จัดกันได้ จัดมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยปี โดยที่รัฐบาลไม่ต้องเสือก แต่พอรัฐบาลเสือกทีไรก็ต้องมีงบทุกทีก้อนใหญ่ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามึงเอางบไปทำอะไรบ้าง การจัดงานในอดีตชาวบ้านเขาทำกันเองโดยไม่ต้องจ้าง organizer แต่พอรัฐบาลเข้ามายุ่งก็จะมีกลุ่มก๊วน เข้ามารับงานมาเป็น organizer แล้วก็เอางบไปผลาญวัดผลอะไรก็ไม่ได้ครับ นะวันนี้ผมกำลังจะโชว์เห็นว่า พรรคเศรษฐกิจ เป็นพรรคที่จน แต่เราก็ทำงานได้ เรากำลังจะมาบริหารประเทศเราที่ยากจนหนี้สินล้นท่วมหัวเนี่ย เราไม่ได้เข้ามาที่จะมาตั้งงบประมาณมหาศาลแล้วก็กู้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  กลืนมันอยู่ตรงนี้ วันนี้มันมีพรรคที่มีเงินเต็มไปหมดเนี่ย ชื่อเสียงมันยังไม่ดังเท่าพรรคเศรษฐกิจเลย คุณดูดิหลายๆพรรคคุณก็เห็นอยู่นี่ ไอ้พรรคอดีตปลัดกระทรวงใช่ไหม ตั้งสาขากันจนทั่วหมด มีเงินมีแจกเขาก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมืองจ้างคนละแสนไปตั้งตัวแทนสาขา มีเงินซื้อบัตรประชาชน แล้ววันนี้เป็นไง มีใครรู้จักเปล่า เห็นเปล่า ไอ้พวกข้าราชการเกษียณมันเอาเงินมากมายมาจากไหนวะ มันตั้งพรรคการเมืองเนี่ยมีเงินซื้อตัวคนเข้าพรรค เอาเงินมาจากไหนนะ เห็นป่ะนี่ไงเห็นหรือยัง นั้นเงินไม่ใช่คำตอบหรอกครับ ผมจะทำให้ดูเนี่ยไม่มีเงินเนี่ยนะสู้แบบไม่มีเงินนี่ไง วันนี้พรรคหลายพรรคเนี่ยเขาก็จอก แม่งมีเงินเต็มกระเป๋าทำอะไรไม่ได้ ทุกอย่างจะได้ก็ซื้อเอา จ้างคนมา มีคนไปแจกไปพิวก็แจกจะตั้งสาขาก็จ้าง จะเปิดตัวแทนก็จ้าง จะบัตรประชาชนสมาชิกก็จ้างอีก มึงดูนี่มันลงเงินกันขนาดนี้มึงคิดว่าถ้าเกิดมันได้ไอ้พวกนี้เข้าไปมันจะถอนทุนกันขนาดไหน เห็นไหม แต่วันนี้ผมกำลังเนี่ยเห็นไหม ปลุกจิตสำนึกเนี่ย กูเห็นไหมคนที่เข้ามาวันนี้ยอมรับกติกาแล้วนะ ว่าพรรคจะไม่สนับสนุน ทุกคนต้องใช้ทุนส่วนตัว มีคนเดินมาหาผมมาขอจับมือ ผมจะไปกับคุณ โอ้ยพี่พรรคผมมันเล็กๆไม่มีเงินผมฟังคุณแล้ว ผมอยากจะร่วมงานกับคุณ เป็นไงเจ๋งกว่าป่ะ เจ๋งกว่า ไอ้พวกที่ต้องเอาเงินไปซื้อสสมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะไอ้พวกสสที่ซื้อมาสอบตกเนี่ย อ๋อเห็นไหมนี่แหละรู้ยังทำไมมาร์คพิทบูลผู้ยโสเป็นยังไง ผมชอบอะไรแบบนี้แหละ ผมไม่ชอบทำงานง่ายๆหรอกมันกระจอก ผมชอบทำอะไรเรื่องที่มันยากๆเพราะมันน้อยคนที่จะทำได้ถ้าทำสำเร็จเป็นหน้าภาคภูมิใจ ผมไปอยู่พรรคใหญ่ๆอะไรมีอะไร ผมก็ต้องไปรับใช้นายทุนเจ้าของพรรคไอสัตว์ศักดิ์ศรีมาร์คพิทบูลมันใหญ่กว่านั้นเว้ย วันนี้พวกคุณนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเรามาภูมิใจไปพร้อมๆกันดีกว่าไหมครับ ผมนำแล้วคุณตามกันนั่นเอง ง่ายจะตายอ่ะ โธ่ใช่ไหมนบคราวหลังอย่าพิมพ์อะไรมาอีกนะจะทำให้เฮียลมเสียง่าย ผมไม่ชอบคนแบบนี้นะ สันดานผมเนี่ยมันเย่อหยิ่งจองหองยอมรับ มันเป็น character ส่วนตัวที่ ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ ผมอาจจะเพื่อนน้อยนะ ผมคบคนยาก ยิ่ง มักง่ายเห็นแก่ได้ไงตัวนี้ผมไม่คบ เห็นไหมถ้าเกิดเราเลือกคบคนมักง่ายคนเห็นแก่ได้คนเห็นแก่ตัวเนี่ยโอ้ยเยอะแยะ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้เพื่อนแบบนี้ แต่มันมีประโยชน์อะไรอ่ะ บางครั้งในการเป็น Lonely Wolf หมาป่าผู้เดียวดายนะ ผมว่าบางทีนะมันมีความสุขมีความสงบในจิตใจนะ มันอาจจะเหงาบ้าง แต่มันก็มีความสุข มีความรู้สึกยิ่งใหญ่นะ แต่ถ้าลายล้อไปด้วย เอาสารพิษ มันไม่เหงาอะแต่ก็เผลอไม่ได้นะ คุณจะเลือกชีวิตแบบไหนล่ะ วันนี้ผมเลือกที่จะเป็น Lonely Wolf ผมยอมที่จะเป็นหมาป่าผู้เดียวดายนะ นะครับ ดังนั้นมาเริ่มกันได้เลยครับวันนี้ทุกคนครับจะได้รับความภูมิใจครับ เพราะว่าพรรคนี้มันคือพรรคของทุกคนไงผมบอกแล้วไงว่าผมจะทำพรรคนี้ให้เป็นสมบัติของประชาชนคนไทยครับ ไม่มีตระกูลไหนมาครอบครอง แล้ววันหนึ่งผมก็จะส่งมอบมรดกตรงนี้ ให้กับทายาท ซึ่งไม่ได้มีสายเลือดเดียวกับผมนะ เป็นใครก็ไม่รู้ ที่มีอุดมการณ์เดียวกับผม ปีรังสีก็พูดชัดเจนเฮ้ยกูสมัยเดียวนะมึง โอ้พี่อย่าเพิ่งพูด เพราะว่ามันจะทำลายขวัญและกำลังใจนะ พี่ต้องบอกว่าอาจจะสองสมัยอะไรเงี้ย ถ้าหาคนแทนไม่ได้อย่างนี้สิ แต่ถ้ามีคนแทนแล้วโอเคพี่จะพักไม่ว่าแต่ถ้ายังหาคนแทนพี่ไม่ได้พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่กับผมไปก่อน ถ้าเราจะไปเราไปพร้อมกัน ครับ เฮียเป็นราชสีห์เสมอโนอา ครับ นะ เฮียเป็นราชสีห์เสมอ แต่การใช้ชีวิตอาจจะเป็น Lonely Wolf ไง หัวใจเฮียมันราชสีห์เว้ย แต่การดำรงชีวิต นะครับ นะงั้นพวกคุณมาร่วมเดินกับผมดีกว่า แล้วคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจนะ ผมรู้สึกผมยืนอยู่ตรงไหนผมก็ภูมิใจบนแผ่นดินนี้นะ ผมนึกถึงตอนที่ผมไปเป็นกะเหรี่ยงอยู่ที่อเมริกานะ ผมคิดถึงบ้านมากเลยอ่ะ ผมคิดถึงเมืองไทยแทบขาดใจคุณรู้ป่ะ แต่ผมจำเป็นต้องอยู่ แต่วันที่ผมมีโอกาส ผมรีบกลับโดยไม่ลังเลเลยครับ ไม่มีที่ไหนหรอกครับที่จะอบอุ่นเท่าประเทศไทยผมยืนยันได้เลยครับทุกวันนี้ผมก็ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลก ไปนู่นมานี่แต่ไม่กี่วันก็คิดถึงบ้านละ ไปเที่ยวได้นะแต่ให้ไปอยู่ไม่เอา เนี่ยลูกผมตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่ปักกิ่ง พ่อขอใช้ชีวิตก่อนนะยังไม่อยากทำงานเรียนจบแล้วเอานะครับไอ้ลูกผมนี่มันเจ้าเล่ห์นะ เขามีเพื่อนครับ อยู่สองกลุ่มครับ กลุ่มจุฬากับกลุ่มมหิดล แล้วเขาไปเที่ยวมา เอาเพิ่งกลับมาจากไต้หวันไม่ใช่หรออ๋ออันนี้ไปเที่ยวกับกลุ่มจุฬา แล้วตอนนี้จะไปไหนเนี่ยอันนี้จะไปกับกลุ่มมหิดล <laughs> แล้วทำไมไม่รวมกลุ่มกันนะ ก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็เขาแยกมหาลัยเที่ยว เอานี่ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ส่งรูปมาเนี่ย ตอนนี้เดินเล่นอยู่บนกำแพงเมืองจีน ผมดีใจนะ ผมเคยคิดว่าฝันว่าวันหนึ่งผมจะพาลูกกับเมียไปเดินเล่นบนกำแพงเมืองจีน ไปชมสิ่งมหัศจรรย์ ที่สร้างขึ้นโดยน้ำมือมนุษย์ กำแพงเมืองจีนที่มองเห็นจากดวงจันทร์นะครับ มองจากดวงจันทร์ลงมาเห็นนะครับ ดูดิมันยิ่งใหญ่นะ20,000 กิโลอ่ะ สร้างในสมัยโบราณนี่ไม่มีเครื่องมือเครื่องจักร มนุษย์ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขนาดนี้ได้ไงนะ คุณดูดิครับความสามารถของมนุษย์เนี่ย ผมยังนึกไม่ออกผมยืนอยู่บนกำแพงมันสร้างกันได้ยังไงวะเนี่ย หรือมนุษย์สร้างพีระมิดอะไรมั้งมันสร้างกันได้ยังไงวะเนี่ย ดังนั้น อย่าดูถูกความสามารถของมนุษย์ครับ ถ้าคุณคิดใหญ่คุณก็ใหญ่ถ้าคุณคิดกระจอกก็กระจอกนะ แต่วันนี้นะ ลูกผมไปเองนะโดยที่ผมไม่ต้องพาไป ใช่ไหมครับเนี่ยเขาโต เขาดูแลตัวเองได้เขาไป เมื่อวานแม่ตกใจ OTP ขึ้นมือถือเต็มไปหมดเลยเฮ้ยทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะเนี่ยขอ OTP ใหญ่เลยครับ ปรากฏว่าลูกเอาบัตรแม่ไปใช้ ที่เมืองจีน ส่ง OTP มานะครับ ตกใจไปหมดเลยโทรไปแบงก์ ว่าเนี่ยกำลังมีคนแฮ็กข้อมูล ผมนึกขึ้นไอ้ลูกใช้วะโทรไป อ๋อเนี่ยเปิดกำลังจะเปิดบัตรใช้เปิดไม่ได้อ๋อโอเคโอเค นะครับ